วันนี้นะคะจะไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันนะคะ นะเราตั้งใจจะเดินวนรอบเกาะเลยเราคิดว่าน่าจะเดินไหว ค่ะวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่เกาะเกร็ดนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ จะไปกันด้วยรถไฟฟ้านะคะ เป็นการเที่ยวครั้งแรกของเราเลยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามี โพยมา <laughs> เราจะเริ่มต้นที่ Airport Link รามคำแหงนะคะ แล้วเราก็จะไปลงที่ Airport Link มักกะสันต่อ MRT เพชรบุรี ลงที่ MRT เตาปูน เปลี่ยนไปสายสีม่วง ไปลงที่สถานีกระทรวงสาธารณสุขก็ต่อรถเมล์นะคะ สาย 32505 ไปลงที่ตลาดปากเกร็ดค่ะ ไปเริ่มเดินทางกันเลยค่ะ ไปไหนคะพี่
กดสถานี มักกะสัน
เนี่ยเหรอ
จิ้มให้โดนมักกะสันดิ ลงมาอีกเห็นลูกศร
อ๋อ
สองคน
สองคนเท่าไหร่เนี่ย
นี่แหละขึ้นราคาอยู่30
หยอดเลยนะ
จ้ะ
ไหนอะ รอ
การเดินทางครั้งนี้ฟังดูเหมือนจะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ แต่ความจริงง่ายมากเลย เพราะว่ารถไฟฟ้าเชื่อมต่อกันตามจุดต่างๆ ทำให้สะดวกในการเดินทางมากๆ ที่สำคัญลดระยะเวลาในการเดินทางด้วยครับ
คือตอนนี้เรามาอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะคะ เราจะรอรถเมล์สาย 32 หรือว่า 505 แล้วเรากะไว้แล้วว่า พอผ่านเมเจอร์ปากเกร็ดเราก็จะเตรียมตัวลง แล้วพอถึงโรงพยาบาลวิภารามเราก็จะไปกดกิ่งจืด รถก็จะไปจอดตรงป้ายหน้าธนาคารออมสินนะคะ ที่เป็นตลาดปากเกร็ดพอดี อันนี้คือทฤษฎีเราเป๊ะมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าปฏิบัติเราจะลงถูกหรือเปล่า
Okay.
หรืออาจจะเลยก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูกันค่ะ
เรานั่งรถเมล์ต่อมาจากกระทรวงสาธารณสุขมายังตลาดปากเกร็ดก็ไม่ได้ไกลมากนะครับระยะทางประมาณ9กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ที่เราลงป้ายธนาคารออมสินแล้วนะคะ ป้ายตรงตลาดปากเกร็ดแล้วเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นตรงไปตรงนู้นแล้วไปเข้าซอยวัดสนามเหนือ
ซอยวัดสนามเหนือหรือซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 4 มีจุดสังเกตคือปากซอยมีร้านเทสโก้โลตัสตั้งอยู่ครับ
ตรงหน้าปากซอยก็คือมีวินมอไซค์คือถ้าใครมาถึงก็นั่งวินมอไซค์เข้ามาได้เลย แต่ว่าเราเพิ่งเคยมาครั้งแรกก็เลยเดี๋ยวลองเดินเข้าไป เพราะว่าน่าจะไม่ไกลอะค่ะ
จากปากซอยตรงเข้าไปที่วัดสนามเหนือมีระยะทางแค่เพียง400เมตรเท่านั้นนะครับ
ค่ะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งวัดสนามเหนือนะคะ แต่เราสามารถเห็นเจดีย์เอียงได้จากฝั่งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปขึ้นเรือที่ท่าเรือกันค่ะ
วันที่เราไปคนเยอะนิดหน่อยนะครับแต่ก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลการขึ้นลงเรือของนักท่องเที่ยวอยู่จึงมั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้นะครับค่าเรือคนละ3บาทนะครับซึ่งตรงนี้มีบริการเรือพาชมรอบเกาะด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็จองตั๋วตรงนี้ได้เลยครับ
Okay.
พากล้ามุ่งทำบุญหนุนที่กัน วันสงกรานต์ทุกบ้านต่างหา
ที่แรกที่เราขอแวะมาก็คือ วัดปรมัยยิกาวาสหรือวัดปากอ่าว ซึ่งเป็นวัดมอญโบราณที่มีพระอุโบสถที่สวยงามมาก โดยเฉพาะภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยประยุกต์ และบานประตูหน้าต่างที่ประดับด้วยลายปูนปั้นลงสี ซึ่งผสมผสานศิลปะตะวันตกได้อย่างลงตัวและสวยงามมากครับ ที่ต่อมาคือเจดีย์เอียงแห่งวัดปรมัยยิกาวาสหรือพระเจดีย์มุเตา เป็นเจดีย์ทรงรามันสีขาว ซึ่งเป็นศิลปะแบบมอญแท้ แต่เดิมเจดีย์ถูกสร้างขึ้นนั้นตั้งตรงปกตินะครับ แต่ว่าต่อมาน้ำได้กัดเซาะตลิ่งพัง จึงทำให้เจดีย์เอียงลงมาในปีพ.ศ. 2434 และกลายเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดต่อมาจนถึงปัจจุบันครับ ไหว้พระเสร็จแล้วเราไปช้อปปิ้งกันต่อเลยดีกว่าครับ ที่เกาะเกร็ดเนี่ยมีของกินของใช้ขายกันอย่างมากมายเลยนะครับ เรียกได้ว่าเลือกซื้อกันไม่ถูกเลยทีเดียว
นี่ ว่าที่เศรษฐีคนใหม่
ว่าไงตัวเล็กอันนี้ก็หมากที่บ้านหมดหวานเติมได้แต่หมดใจลุงเติมไม่ได้เพราะใจลุงไม่ว่างนะจ๊ะ
TikTok แล้ว
ใช่ไหมแล้วก็ลุงไปเล่นอะไรเกมมาปัญญาตลาดแตกได้มา300,000 กว่า ไปกัน5 คนครับผมตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะปัญญาตลาดแตก
เท่าไหร่
อันนั้น20 บาทจ้ะถ้าอันใหญ่40 บาทนี่ตัวเล็กสมัยเธอนั่นหยอดเหรียญข้างหน้าเธอขาวๆอ่ะอันนี้มันต้องไปหยอดเหรียญหยอดใจลุงไปก่อนนะจ๊ะใช่ครับใช่ครับอันนั้นเขาเรียกอะไรครับเท้าไฟ ถ้าอันนั้นเขาเรียกกระเทียมกระเทียมไม่ตำน้ำพริกไม่ได้แต่ตำใจได้นะจ๊ะ
เอามารวมกัน
ได้ครับรวมได้
เดี๋ยวหนู
ก็เป็น40 บาทถูกไหมลูก20กับ20ถูกไหมลูก
ถ้าเจอไมค์เกาหลังคือแวะด้วยนะแวะ
ขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เดินช็อปมาจนเหนื่อย เดี๋ยวเราขอแวะพักกันแป๊บนึงนะครับ
Oh yeah.
อยู่ร้านชาหอมฉีกค่ะ เฮ้ยพี่อร่อย หนูจะบอกว่าอันเนี้ย หนูไม่เคยกินเลยค่ะกินไม่เป็นด้วยจิ้มยังไงมันแตกอะค่ะพี่จิ้มไม่ติดจิ้มเดี๋ยวนะ นี่ นี่ <chuckles> โอ้ไม่สวย <laughs> ฮึบ ฮึบ นี่มันจะหล่นอะพี่มันจะหล่นอะพี่มันจะหล่นอะ รสไม่คุ้นนะไม่เคยกินอะค่ะแต่อร่อยตรงนี้มันหวานๆสับปะรดมันจะเหมือนฉ่ำๆเปรี้ยวๆนิดๆอะค่ะ
Oh yeah.
เป็น อันนี้อันเนี้ยหนูกินเป็นเพราะว่าป้าเคยทำให้กินตอนเด็กๆ ค่ะหยิบได้เลยค่ะ เฮ้ๆเก็บไว้ก่อนอ๋อมันยืดได้
มีอันเล็กอยู่ เออ เนี่ยยืดได้
เฮ้ยไม่เอาอยากได้ที่มันเป็น เกาแล้วมันหักอะ เอาอันเนี้ย
เออ เดินมาไม่ไกลเราก็เจอกับวัดไผ่ล้อมและโรงงานเครื่องปั้นดินเผานะครับ
นี่ตรงนี้คือเรามาถึงตรงวัดเสาธงทองนะคะ เราจะมีท่ารถที่จะนั่งสามารถนั่งต่อไปคาเฟ่โรงสีได้นะคะ ตรงนี้แต่เดี๋ยวเราจะเดินกัน น่าจะรอดแหละ นี่เราเดินผ่านวัดเสาธงทอง ผ่านโรงสีนะคะ ผ่านแล้วก็ผ่านรังนกนะ เราตั้งใจจะเดินวนรอบเกาะเลยเรา คิดว่าน่าจะเดินไหว ง่ายๆ อันนี้คือเสบียงระหว่างทางของเราคนละไม้ เฮ้ย อร่อยค่ะ มันคือเมี่ยงคำใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่มันคือเมี่ยงคำ
อร่อยพี่ อร่อยจริง อร่อย อันนี้เสบียงตอนแรกเราแบ่งกันคนละไม้ตอนนี้พี่ไม่ต้องกินแล้วหนูกินคนเดียว หนูจะบอกว่าเดินรอบเกาะเกร็ดอะค่ะ ถ้าหนูเดินได้ คนอื่นก็เดินได้ จะบอกเลยสนุกมาก เดินไปเรื่อยสองข้างทางวิวดี บรรยากาศก็ดี เงียบๆ ใครชอบปั่นจักรยานก็ปั่นจักรยาน ใครชอบเดินก็เนี่ยเดินแบบเรา ตุนเสบียงมาด้วย น้ำ เอาให้พร้อม สวยเลย น้องบานเย็น
เดินมาประมาณครึ่งทางนะครับ เราก็มาแวะพักกันที่โต้งโฮมสเตย์นะครับ จะบอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนใจดีมากครับ ซึ่งตอนแรกพวกเราคิดว่าเป็นเพียงร้านคาเฟ่ธรรมดา แต่ที่จริงแล้วที่นี่เป็นโฮมสเตย์ซึ่งมีสวนผลไม้สวยๆไว้ให้ลูกค้าได้เดินเล่น และมีมุมจิบกาแฟสวยๆอยู่ในสวนด้วยครับ
พักกลางทางแป๊บหนึ่งเติมพลัง
ไหนๆก็มาแล้วขอเดินเล่นในสวนกันหน่อยนะครับ หายเหนื่อยแล้วเราก็ขอมาลุยกันต่อเลยครับ
ข้าวโพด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 
จะบอกว่าที่นี่มีบริการจักรยานให้เช่านะครับ และก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมาตลอด ถ้าใครคิดว่าตัวเองเดินไม่เก่ง แนะนำให้ใช้บริการดีกว่านะครับ
ใกล้แล้วใกล้รอบแล้วใกล้แล้วรอบหนึ่งแล้ว
ใก ล้ความเป็นจริง
ถึงแล้ว เราเริ่มเดินตอนกี่โมงครับพี่
ประมาณบ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายโมงสิบ
ประมาณบ่ายโมงสิบ
ตอนนี้บ่าย 2:29
ตอนนี้บ่าย 2:29เราเดินรอบเกาะเกร็ดได้เย้ เย้วันนี้นะคะ วันนี้เราเดินรอบเกาะเกร็ดสำเร็จนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ เรากลับทางเดิมนะคะ ก็เดิน ออกจากปากซอยวัดสนามเหนือนะคะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งตลาดปากเกร็ดแล้วก็
Okay.
รอรถเมล์นะคะ ที่จะไปลงที่ สถานีรถไฟฟ้า สีม่วงสถานีกระทรวงสาธารณสุขนะคะทริปนี้สนุกมากเลย ตอนแรกคิดว่าจะเดินไม่ไหว แต่จริงๆก็คือเดินไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใครชอบปั่นจักรยานนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็สนุกเหมือนกัน แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทาง ไม่ใช่สิ มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือ Facebook นะคะ OdNoon นะคะ ชื่อเหมือนช่องเลยฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นั่งสามล้อกลับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ